ปวดหัวไมเกรนมีประจำเดือนแล้วปวดหัวแปลว่าไฟความร้อนร่างกายของเราดึงขึ้น ช่วงที่เราก่อนมีประจำเดือนอะพอไข่มันตกใช่ไหมผนังมดลูกของเราจะหนาขึ้น เลือดของเราอะมันจะมาที่มดลูกของเราเยอะขึ้น อุณหภูมิร่างกายของเราอะจะสูงขึ้นเล็กน้อย ทีเนี้ยพอเราเป็นคนที่มีความติดขัดก็คือมีเราจะเรียกว่ายื่หัวยื่ก็คือมีไฟติดขัดสุมอยู่ข้างใน อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอช่วงที่ไข่ตกปุ๊บความร้อนร่างกายของเราสุเยอะขึ้นอ่ะ มันก็เลยไปดันไฟนั้นอ่ะเกินขึ้นมา จนถึงขั้นที่ทำให้เราปวดหัว แล้วเราก็เลยจะมีอาการปวดหัว โดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนในเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะลดลงหลังจากที่ประจำเดือนของเรามาคล่องแล้ว เพราะว่าความร้อนจะถูกระบายออกทางเลือดประจำเดือนทำให้ร่างกายของเราไม่ร้อนเหมือนเดิม ร่างกายของเราเย็นลง เราก็เลยไม่ปวดหัว เหตุการณ์แบบนี้เราสามารถทานอะไรได้อะถ้าชาของหมอณตอนเนี้ย ถ้าลดความร้อนของหัวใจ ก็คือตัวนี้ก็คือมีความเครียด ไม่ใช่มีความเครียด มีความโมโหง่ายก่อนมีประจำเดือน แล้วก็มีปวดหัวร่วมด้วย อันนี้มันจะเป็นลดไฟ แต่เขา คือหมอยังไม่ได้ทำตัวที่มันแบบ ด้านปวดหัวโดยตรงอะแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นลดไฟลง ถ้ามันมาจากสาเหตุที่หมอพูดไล่ไปสักครู่เนี้ยทานตัวนี้ได้ช่วงตั้งแต่หลังไข่ตก ตั้งแต่หลังไข่ตกนะคะ ทานตัวเนี้ยไปทุกกลางวัน ตัวนี้คือซินชานะคะ ซินชาคือชาที่ลดไฟหัวใจ ก็คือไฟที่ทำให้เรามีพิษด้านต่างๆที่เกิดขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเราอะสังเกตว่าเราใช้สายตาเยอะแล้วปวดหัว ก็จะแนะนำเป็นชาซิโค ชาซิโคเนี่ยลดไฟตับ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมาจากไฟหัวใจอะหมอจะแนะนำซินชาอ่ะเนี่ยจะแนะนำซินชา คนที่เป็นสิวก่อนมีประจำเดือนหงุดหงิดก่อนมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหงุดหงิดมากๆอ่ะหมอก็จะแนะนำให้ชงกับชากุหลาบ ชากุหลาบอาจจะทานชงร่วมกันได้ ทานช่วงกลางวันก็ได้นะคะ